เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มนะครับ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ เผลอๆจะเจอกลางปลอมด้วยนะครับ ปัญหานี้จะหมดไปก็คือ safezone dot co นั่นเองนะครับ แพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ที่มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow นะครับ ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อได้ยืนยันได้รับสินค้าแล้ว ง่ายๆ ไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้น สำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์ สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว ค่ะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword of Justice นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดนิดนึง ถ้าเกิดจะซื้อผ่านกลางอย่า safezone dot co นะครับ ก็จะเป็นในส่วน ไอ ดี ผ่านกลางที่แบบ เออจะซื้อ ไอ ดี ไปกลัวโดนโกงหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ก็จะมีประโยชน์กับผู้เล่นมาก ก็คือไม่โดนโกงแน่นอนนะครับ ระบบรวดเร็วไม่เกิน ห้า นาทีเสร็จเลยครับ ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงหนังสือสีม่วงนะครับ ที่เราได้สมบัติเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มค่าพลังได้นะ อันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตมานำเสนอสักนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็เป็นในส่วนการปั้มเลเวลดันนะครับวันนี้คนถามมาเลเวลดันทำยังไงครับพี่หมีครับแต่หมีก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะอ่ะวันที่เจ็ดนะครับเลือกอะไรดีวันเดี๋ยวขอตอบวันที่เจ็ดก่อนเลยนี่เลือกอะไรใช่ไหมครับโอ้โหอันนี้ไม่ต้องถามเลยครับพี่เอ่อผู้ชายแน่นอนนะชื่ออะไรนะเย่เย่อะไรเนี่ยแหละอ่ามันจะมีน้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายน่าจะเป็นพี่น้องกันแซ่เดียวกันนะครับก็เอาเย่เหวินโจวครับเพราะว่าเป็นท่าที่เราใช้เป่าคุยสามารถบินหนีได้แล้วก็ฮิวได้เอาตัวรอดใน guild war ดีมากครับอันนี้ขออนุญาตแนะนำแล้วก็เป็นในส่วนเซฟนอกตอนนี้เขาก็ยังใช้กันอยู่นะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวสายโจมตีจะมีเก่งกว่าน้องผู้หญิงแล้วครับก็เลือกเอาอ่าต่อไปคือควรกินวิชาให้เลเวลยี่สิบห้าเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตบอกครับถ้าจะกินจริงๆแม่แนะนำว่าธาตุมันต้องดีก่อนเอาธาตุก่อนก็ได้ไม่ต้องไปออฟก็ได้ครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงหนังสือสีม่วงก่อนเดี๋ยวไล่เรื่องไปเลยแล้วกันนะอ่าเอ่อหนังสือสีม่วงก็กดไปที่แผ่นอ่าหนังสือสีม่วงนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงมาเลยครับเห็นว่ากดคำว่ากล่องเลยครับเห็นไหมมันก็จะมีพวกหนังสือสีม่วงพวกนี้ซึ่งหลายคนไม่รู้ว่าแค่เราเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถเรียนรู้ skill ได้พอเรารู้ skill มันก็คือการบวกพลังแหละเพราะว่าเวลาเราอัพ skill เนี่ยมันจะบวกพลังหนึ่งถึงสองใช่ไหมครับแต่เวลาเรียนจะได้เยอะกว่านะอ่ะอย่างสมมุติเนี่ยตอนเนี้ยหมีเพิ่งขึ้นมาเก็บบนหอเลยครับเนี่ยเดี๋ยวหมีให้ดูนะครับอ่ะพลังหมีตอนนี้อยู่ที่หนึ่งสี่หนึ่งจำสี่สามสามตัวหลังแล้วกันอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดหมีกินนะครับสี่สามสาม นี่ นี่ครับ กระจกฟ้าส่องสว่าง เออ สี่สามสาม นะครับ ดูไว้ก่อนว่ากระจกมาแล้ว อ่ะ เห็นปะ พลังเพิ่มประมาณ ยี่สิบ กว่าๆเลยครับ อันนี้หลายคนไม่รู้นะ ก็มีก็จะสื่อว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมาเก็บสมบัติทั่วแผนที่เลยครับ เน้นแต่หนังสือสีม่วงนะ เน้นแต่หนังสือสีม่วงนะ เออ แต่สีทองก็ได้นะ เออ ก็เก็บไปเลยก็ดีครับ แต่ว่าม่วงมันจะเยอะกว่านะ เนี่ยต่อไปถ้าเกิดมีอยากได้พลังเพิ่มอีกก็ไปเก็บเห็นว่าริบบิ้นสายลุง อ่า ลิขิตสวรรค์ก็สมมุติเพิ่มพลังเกือบๆประมาณ ยี่สิบ กว่าอย่างเงี้ย สิบ ก็ สิบเล่มก็สองร้อยแล้วเห็นไหม ก็ขยันตั้งใจครับ ทำไงบ้าง อ้าวหางโจ อ้าวไล่เก็บไปหมดเลยครับ อ้าวเหลืออันนึงเห็นไหม ไล่ทำให้หมดเลยครับ อ้าวเหลืออีกเล่มนึง ไล่เก็บให้หมดเลยครับ อะไรที่เป็นหนังสือสีม่วงอ่ะ จะสีทองด้วยก็ได้ครับ เก็บให้หมดเลย ถ้ามันเป็นวิชาใหม่ที่เราไม่มียังไงมันจะบวกพลังอยู่แล้วครับ อันนี้จบไปในส่วนการเก็บหนังสือที่คนไม่ทราบนะครับ อันนี้จบไปส่วนสองเรื่องนะ เอ่อ วันที่เจ็ด อ่ะ ปั๊มเลเวลดันต่อเลย อันนี้คนถามครับ พี่หมีครับ เลเวลดันทำยังไงครับ ผมอยากได้ของ หมีไม่ก็ไม่มีเวลาไปช่วยใครเลย พูดจริงๆ เอาแค่ว่าทุกวันนี้ทำเกมให้เสร็จยังยากเลย คือตอนนี้ดันอยู่ประมาณเจ็ดเกม แล้วก็พยายามเล่นอยู่ครับ <laughs> เอาแบบเอาตรงๆเลยนะ แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วตอนนี้ แต่ก็พยายามอยู่นะครับ อ่ะ เลเวลดัน อ่ะ ถ้าเกิดสมมติเห็นนะ มันจะมีทดสอบกระบี่ทั่วล่า อันเนี้ย สิบสอง สิบสอง อันเนี้ยหมีไปยศ เอ่อ ผลึกแก้วแล้ว แต่ยังไม่มีเวลาเล่น ถ้าเกิดมีเวลาเล่นหมีปั๊มทั้งวันเลยเนี่ย ที่อยากจะได้ตอนนี้ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นเจ้า เอ่อ เติมมาหนึ่งนะ นี่ เจ้าเสื้อ หกสิบห้า นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีของดีๆแซ่บๆเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกดนะครับ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆแค่ พี วี พี อย่างเดียวไม่ได้ต้องได้ dungeon ด้วยเห็นป่ะ มันจะมันเขียนว่ารับแล้วก็คือ สอง สอง อ่ะ แล้วว่า dungeon ปั้นยังไง อ่ะ เราเข้ามาดูเห็นป่ะ เอ็กซ์ พี ห้าสิบ วิธีปั้นเลยก็คือถ้าเกิดเราไปลงกับบอทอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันมีตาใช่ไหม อย่างเช่นตาเหลืออย่างเงี้ย อ่ะ ห้าทับหก ไปลงตาหนึ่งมันจะได้แต้มครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขานิยมเนี่ย เขาจะไปลงช่วยคนมากกว่า อย่างเช่นแบบ เออ ในกิลด์ พี่ครับแบกดันผมเลยครับ หรือว่าโลก แบกดันผมเลยครับ เพื่อนๆสามารถรับตีไปช่วยเขาเลย เขาได้เลยครับ จะเป็นดันอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นคนนะ ถ้าเกิดเป็นบอทเนี่ย มันจะได้แค่ค่า อ่า ตามที่มีตรงนี้ครับ อ่ะ อย่างเช่นสมมุติถ้า สี่ สี่ เนี่ย หมีไปลงกับบอทหมีไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติ เอา เอา เออ ห้าหก อย่างเงี้ย อ่ะ หมีลงให้ครบ หมีจะได้แต้ม เพราะว่ามันนับตัวหมีไง แต่ถ้าเกิดสมมุติแต้มหมีตรงนี้ครบหมดแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วครับ เพราะนั้นแล้วอย่างที่บอกเขาก็เลยจะต้องไปสแปมครับ อย่างเช่นแบบในกิลด์หรือโลกอะไรแบบเนี้ย อันนี้อยู่ที่ความว่างนะ เดี๋ยวก็จะมีเนี่ยในโลกก็จะมีพี่ครับพาผมลง เอ่อ ดันหน่อยครับ อะไรแบบนี้ หรือว่าในกิลด์เยอะแยะครับ เพื่อนๆก็กระโดดไปช่วยแบบซูเปอร์ฮีโร่เลย แล้วก็ landing แบบเท่ๆนะครับ นั่นแหละ ก็ทำทั้งวันเลยครับ เดี๋ยวก็มันก็อัพเองแหละ แต่ว่าหมียังไม่ว่าง แต่ว่าขออนุญาตบอกวิธีแล้วกัน เอ่อ ต่อไปเป็นเรื่องอะไรดีครับ ควรกินวิชายุทธเลเวลยี่สิบห้าไหมอ่านี่คนถามมาค่อนข้างเด็ดเลยนะครับ คืออย่างงี้หมีอ่ะยังไม่ได้ skill ที่ต้องการเลยครับ <laughs> ตั้งแต่เปิดมายันวันนี้ก็ยังไม่ได้อยู่เลยนะ แปลกมากเลยได้ทุกอันยกเว้นอันเดียวที่ต้องการนะครับ ตอนนี้หมีก็เลยไฟสามเหมือนเดิมเนี่ย ยังไม่ทองสามสักที เหตุผลเพราะว่าหมียังหาทองสามไม่ได้ครับเนี่ยไอตัวนี้หมีหาไม่ได้ทีมันไม่ drop สักทีเนี่ยหมีขาดแค่ตัวเดียวเนี่ยหมีทำได้เลยเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไร เพื่อนๆเป็นไงบ้างไหมทอง drop ประมาณสามสิบกว่าอันแล้วอะแค่อันเดียวยังไม่ได้อะแบบเขินมากเลยอ่ะถ้าเกิดสมมติจะขึ้นเลเวลยี่สิบห้านั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตบอกให้ฟังนะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเยอะไงอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะสมมุติใช่ป่ะหักคมอย่างเงี้ยหมีจะเล่นเป็นในส่วนไฟทองใช่ป่ะแต่ว่า option ที่ห้าเนี่ยเปิดมามันเป็นไม้ใช่อ่ายกตัวอย่างอย่างหม้อแตกก็ได้อ่ะย่อแปลกมันจะเป็นทองสี่แต่มันสุ่มออฟออฟสุดท้ายใช่ไหมถ้าเกิดหมีจะเล่นไฟกับทองหมีก็ต้องเป็นไฟถูกป่ะก็ต้องเป็นในส่วนออฟที่ห้าก็ต้องเป็นไฟถูกป่ะหรือทองก็ได้แต่พอออกออกออกมาเป็นไม้อย่างเงี้ยหมีไม่ได้เล่นไงถูกป่ะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างเงี้ยแปลว่าอย่างเงี้ยไม่ควรไปต่อครับอันที่จะไปต่ออัพเลเวลสิบห้านั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องธาตุตรงกับที่เราต้องการเล่นถูกไหมแล้วถ้าเป็นไปได้ออฟดีก็จะดีแต่ว่าในเบื้องต้นขอธาตุตรงก่อนมันจะเป็นต้องธาตุตรงหมดเลยครับเพราะว่าถ้าออฟที่เอ่อหกยังไม่เปิดอะมันต้องแบบนี้จริงๆนะครับเนี่ยอย่างอันนี้สมมติสมมตินะอ่าหมีมีหม้อแตกอันใหม่แล้วใช่ปะหมีก็เอาหม้อแตกอันใหม่เนี่ยเอาอันเก่ามากินครับแล้วก็ลุ้นให้อันสุดท้ายมันไม่ออกนะเพื่อนๆนึกภาพออกปะอ่าให้มันออกไฟหรือทองแค่นี้ครับมันก็คือเซตที่เราต้องเล่นไงถูกปะไม่งั้นมันจะไม่ครบครับเกมนี้หลักๆมันมีอยู่สองอย่างครับก็คือพยายามให้มันสุ่มเอ่อเลเวลยี่สิบอะออฟที่ห้าให้มันตรงกับที่เราเล่นครับหนึ่ง สองพอตรงเสร็จแล้วไม่พอเราต้องมาดูออฟครับไอ้อย่างของหมีนะออฟตรงที่ดีที่สุดก็คืออะไรเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะวรยุทธ์จะดีแต่ว่ามันจะต้องมีอย่างอื่นด้วยนะครับเอ่อนี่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 อันนี้พอได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมีดูแป๊บนึงนะจะอาจจะมีดีกว่านี้โอ้โหอันนี้กะถ้าเป็นต้านอย่างนี้ไม่เหมาะกับเราแล้วอันนี้ต้องทำใหม่หมดเลยแต่ตอนนี้ในเบื้องต้นอย่างที่หมีบอกเอาธาตุก่อนเอาธาตุก่อนโอ้อันนี้ต้านไม่ดีเลยสักอันเดี๋ยวต้องไปทำใหม่จริงๆนะเนี่ยเอออันนี้โจมตีสองออฟเนี่ยแต่ว่าโจมตีแบบออกระดับกลางไม่ค่อยดีครับอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกนะดีดีถ้าเกิดเป็นสายโจมตีก็คือโจมตีเอาแบบเจ็ดสิบแปดสิบหรือว่าจะเป็นโจมตีอ่าแล้วก็โจมตีธาตุรวมครับแล้วก็เป็นในส่วนรากฐานแล้วก็อ่านี่นี่ดูตรงนี้นะครับเนี่ยเราต้องดูอาชีพเราเราเล่นอะไรครับเนี่ยของหมีคือทะเลเอ่อทะเลพลังเพราะว่าหมีต้องการโจมตีภายในครับหนึ่งสองต่อไปคือวรยุทธ์เพราะว่าวรยุทธ์ติดคีก็คือสรุปคือให้มันมันพยายามออกโจมตีอ่าโจมตีภายในแล้วก็วรยุทธ์แล้วก็สังหารครับไอ้พวกสังหารอะไรพวกนี้ได้คีเราเน้นแค่นี้พอแล้ว เอช พี อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปเน้นครับเพราะมันทำให้ตัวเราไม่เก่งไม่ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะแต่มันไม่ตรงสายกับเราไงอ่ะก็แค่นี้แหละครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะเออประมาณนี้นะครับ อ่ามีสรุปให้ฟังอีกทีนะเผื่อใครงงนะ พยายามเอ่อตีบวกชิ้นที่เราต้องการเล่นแต่เราต้องดูนะว่าเราเล่นธาตุอะไรถูกไหมสองธาตุเล่นแค่สองธาตุพอ เสร็จแล้วเนี่ยต้องไปรอลุ้นออฟที่ห้าครับว่ามันออกตรงกับเราหรือเปล่าถ้าออกตรงก็เล่นได้เลย สามารถถ้าเกิดสมมติออกออฟออกตรงเนี่ยบวกยี่สิบห้าไปเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดบางคนที่อาจจะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมรอออฟดีๆก่อนธาตุตรงก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่อาจจะได้เล่นช้าหน่อยนะครับประมาณนี้ อ้าวแล้วก็สมมติออฟกากทำไงใช่ไหมอ่าสมมติมีออฟกากเงี้ยหมีก็เอาอันใหม่ครับที่เป็นเลเวลหนึ่งแล้วอันเก่าที่ออฟกากไปกินครับแค่นั้นเองแล้วก็ลุ้นออกธาตุแล้วก็ออกออฟแค่นี้ครับจบเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ อ้าวสาเหตุทำอ้าวทำไมเราถึงต้องคัดออฟตอนยี่สิบห้าใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปกินออฟไม่ดีอย่างเงี้ยไปถึงเลเวลยี่สิบห้าใช่ป่ะแล้วอยู่ดีๆอย่างเงี้ยเอ่อเพื่อนๆค่อยเอาเอาอันใหม่ไปกินอ่ะถ้าอันใหม่เลเวลหนึ่งยี่สิบห้าไปกินอ่ะมันจะเหลือประมาณเลเวลยี่สิบสองยี่สิบสามเองครับคือ เอ็กซ์ พี หายไปพอสมควร เอ็กซ์ พี น่าจะหายประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งคือสมมุติถ้ายี่สิบห้าอย่างเงี้ยเราไปกินเลเวลหนึ่งใช่ป่ะมันก็ควรจะยี่สิบห้าใช่ป่ะแต่นี่ไม่ใช่ครับมันจะลดเหลือประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามเหมือนกันถ้าเลเวลยี่สิบเนี่ยมีเอาเลเวลหนึ่งไปกินใช่ป่ะแม่งเรื่องได้แค่สิบแปดเออเดี๋ยวมีทำให้ดูไหมยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเราคัดดีกว่าครับ คัดเอาธาตุก็พอเอาธาตุตรงก่อนเอาออฟเดี๋ยวไว้ก่อนออฟเดี๋ยวค่อยไปทำใหม่ ขอธาตุตรงก่อนครับตอนนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออมีสมมุติเอาอันนี้ก็ได้โอ้ยทำไมมันไปกดอันนี้วะ ถ้าตรงเราก็กดกินไปเลยก็ได้ครับให้เลเวลยี่สิบห้าไปก่อนในในช่วงนี้นะครับประมาณนี้ เออมีมีอันไหนวะจำไม่ได้ละ นี่ ทำลายแหลมคมทำลายแหลมคมทำลายแหลมคมหมีไม่ต้องทำใหม่เพราะมันไฟสี่ทองหนึ่งแล้วไงถูกปะ อ่ะอันนี้มีสมมุตินะสมมุติแต่หมีไม่กินนะ อ่ะเนี่ยกดเลยว่าหนึ่งนะครับอ่ะแล้วหมีก็ เอ่อเอามีดมากินครับแต่มีดมันล็อกอยู่ก็เลยปลดเชือกเขาให้ ผมปลดแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะเนี่ยยกตัวอย่างเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมหมีเอาไปกินเห็นไหมตอนแรกเลเวลยี่สิบเห็นไหมเอาไปกินเลเวลหนึ่งมันขึ้นสิบแปดนั่นก็หมายความว่าเลเวลมันหายไปสอง เอ็กซ์ พี มันไม่ได้คืนเต็มๆแน่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าเกิดเลเวลยี่สิบห้ามันจะเจ็บเยอะไงก็เลยอย่างอย่างที่บอกครับคัดธาตุก่อนคัดธาตุได้ตรงกับเราสองออฟแค่นี้พอแล้วแค่เอาเอาให้ตรงธาตุสองธาตุแค่นี้จบแล้วครับ ก็ประมาณนี้แหละ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเออรอได้ก็ จะเอาธาตุแล้วตีตีทีเดียวยี่สิบห้าเลยก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนี่อยู่ที่ว่าสุทธิเลยเออแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับชอบยังไงก็จัดไปประมาณนี้ อ่ะโอเคครับอันนี้หมีพูดเคลียร์นะอ่าประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับ Sword of Justice นะครับผมเดี๋ยวมีดูก่อนนะแป๊บนึงนะ เออ มันสี่หัวข้อแล้ว เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน จริงๆหมีจดไว้สิบหัวข้อเลยนะ แต่ว่าหมีจะพยายามแบ่งไง คลิปแล้วประมาณสามประมาณสี่ เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปทำหน้าปกยากครับ แล้วก็มันจะยาวไปด้วยประมาณนี้นะ อ่ะ